สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาดูหม่องมะนาวข้างบ้านให้หน่อย เขียวสดงดงามดีละ หม่องนี้ส่วนมากจะได้น้ำหมักจากเศษอาหาร และนี่ เปลือกกล้วย แล้วขอบคุณน้องดวงรัตน์มากๆเลย ตลาดอายาราที่ขาย น้ำเต้าหู้ขายกล้วยแขก ขายขนมปังด้วยมีกล้วยแขกแล้วก็ขนมปัง น่ารักมากเลย เวลาเฮียเราไปตลาดจะฝากโน่นฝากนี่มาให้เรื่อย ทั้งน้ำเต้าหู้ทั้งแป้งทอดอ่ะ แป้งทอดกล้วยแขกให้เรามาทอดไง ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องดวงรัตน์ดูแลสุขภาพด้วยโอ้โหตลาดไอยรานี่ ตอนนี้ก็เข้มงวดอยู่ โควิดมันแรง ขอบคุณมากๆนี่เราจะเก็บ พวกเปลือกกล้วย เอามาเทใส่ในนี้นะ ในนี้มีน้ำหมักเปลือกกล้วยอยู่แล้วก็ข้าวสาร น้ำหมักข้าวสาร นี่ลอยๆนี่อะไร ไม่ใช่หนอนนะ ไม่ด้วยเนี่ย เอาไว้ บำรุงต้นไม้ เปลือกกล้วยนี่อย่าทิ้งนะโพแทสเซียมเขาเยอะดิ เป็นธาตุหลักของพืชผักต้นไม้เลยนะ โพแทสเซียมไนโตรเจนฟอสฟอรัส เดี๋ยวเราให้ดูอะไร นี่ เราเอามะยงชิด อันนี้ของเราที่บ้านเองนะเม็ดมะยงชิดที่บ้านน่ะ เอามาฝังไว้ตรงเนี้ย เขาแตกออกมาแล้วนะงอกออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราคงจะเก็บนู่นเก็บนี่ออกแหละ แต่ขาเขาจะงอกมาเรื่อยๆอ่ะเพราะหมองเนี้ยมันเป็นขาด้วยไง มีขาด้วย ตัดตัดตัดแล้วหมกทำปุ๋ยหมดเลยเนี่ยขาช่วยไล่แมลงได้นะ อันนี้ก็เอาทำปุ๋ยได้นะ เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเหมือนกันนะ พวกหญ้ามอส สำหรับคนที่เล่นหญ้ามอสเขาก็จะรู้ว่าเป็นหญ้ามอสชนิดไหน เดี๋ยวนี่ ดูพลูแม่กัน พลูแม่ก็งามดีจัง เจออะไรก็สาดสาดสาดเข้าไป จำปีแม่จริงๆถ้าจะเร่งให้เขาติดดอกก็ได้นะ ต้องใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ แต่หลังบ้านไม่ค่อยได้ใส่ใจ <laughs> ทำอยู่แต่หน้าบ้าน ไปรู้อยู่แต่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวกัน นี่ มีนกมาเช่าบ้านแล้ว อุ๊ย นกมาเช่าบ้าน อุ้ยสองฟองสองฟองนกมาเช่าบ้านที่ต้นมะนาวมะม่วงหาวมะนาวโหเดี๋ยวเราจะต้องตัดกิ่งที่มันเป็นกระโดงนี้ออกเนี่ย ยาวเลย เดี๋ยวก่อน งานเยอะ งานเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม เขียวสดดีไหม ถ้าใครจำได้ที่เราตัดแต่งกิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษไปจนกุดจนโล้นหมดเลย ตอนนี้ก็แตกมาสวยงามแล้วเดี๋ยวจะต้องหาเวลามาตอนกิ่งซะหน่อย นี่เหมาะมากที่ตอนกิ่งนี่แหละ นี่ที่คุณต้นเกษตรต้นเกษตรชาแนล บอกให้ตัดแต่งแบบเตี้ยๆเลย เราก็ตัดเตี้ยเลย คุณต้นบอกว่าถ้าตัดเตี้ยๆแล้วมันจะสามารถตอนกิ่งได้สะดวก ง่ายง่ายแก่การตอนกิ่งก็จริงนะ นี่โอ้ยเป็นไงสีแบบนี้แหละจำไว้นะ จำไว้นะว่าสีแบบเนี้ยใช้ได้ดีมากเลยนะเอาไปกรองขายได้แล้วเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ต้องให้นานๆกว่านี้ เนี่ยสีแบบนี้ดีแล้วนะ ถือว่าเป็นน้ำหมักจากเศษอาหารที่ดีมากๆที่สำคัญไม่มีกลิ่น เป็นกลิ่นคล้ายๆสารเหล้าอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เหม็นเน่านะ เนี่ย วิตาย ตาเอ๋ สวัสดีจ้า สนใจอาบน้ำหมักไหมจ้า <laughs> สนใจชุบน้ำหมักไหมจ้า <laughs> เราก็ไม่อยากทำคลิปหรอกเดี๋ยวดราม่า เห็นว่ามีคลิปน้ำหมัก ทำหอยทากโอ้ยโดนกระหน่ำถล่มทลายสำหรับคนรักสัตว์เนาะ แต่จริงๆพวกเราก็กินหมูหมากาไก่ที่เขาเชื่อกันอยู่แล้วนะ พวกปลา อย่างว่านะคนที่เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์จริงๆต้องเป็นพวกมังสวิรัติ ไม่แตะอาหารสัตว์จริงๆแล้วมันในโลกนี้มันจะมีสักกี่คนนะ ใช่ไหม ถ้ามีหมดก็ไม่มีฟาร์ม ถ้ามีทุกคนกินมังสวิรัติก็จะไม่มีฟาร์มหมูฟาร์มไก่ ฟาร์มวัว คือจะไม่มีใครทำฟาร์มสัตว์ที่เป็นอาหารมนุษย์เนี่ย มันเป็นวัฏจักร วงจรชีวิตของมนุษย์ ที่ต้องกิน โปรตีน โปรตีนจากพืชก็มีอะไรเนี่ยโปรตีนจากมันน้อยต้องกินโปรตีนจากสัตว์บ้างสิจ้า ใช่ป่ะ จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเราซึ่งมันเป็นธรรมชาติของ มนุษย์ เพราะฉะนั้นใคร ไม่กินเนื้อสัตว์ก็แล้วแต่ แต่เรานี่ชอบกินเนื้อที่สุดเลยเนื้อเนื้อเนื้อเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมาก กิ่งนี้ก็หน้าตอนหลายกิ่งแล้ว เรายังไม่ได้ทำตุ้มตอนเลยว่าจะทำตุ้มตอนนะกิ่งเนี่ยนะโหตอนดี กิ่งเนื้อแบบนี้แหละกำลังหน้าตอนเลยนะต้องสีแบบนี้นะ สีแบบนี้หน้าตอน กิ่งอย่างนี้ไปปักชำ เนี่ยปักชำ กิ่งแบบนี้นะปักชำติดนะ ติดมั่งไม่ติดมั่งไม่เป็นไรหรอก ไอ้กิ่งเนี้ยปักพร้อมกันเห็นป่ะ นี่กิ่งเนี้ยปักพร้อมกันเห็นป่ะตัดกิ่งมาทิ่มเลย กิ่งนี้ยังเขียวเลยแต่กิ่งนี้แห้งไปแล้ว เห็นป่ะ เนี่ยกิ่งนี้ยังเขียวอยู่เลยนะโอกาสรอดค่อนข้างสูงนะ นี่ก็ น้ำหมัก ส่วนมากนะ เนี่ยโซนเนี้ยเขาจะได้น้ำหมักจากเศษอาหารที่เราเอาไปผสมในนู้นอะ ผสมในกระมัง ยังไม่ได้ซัก ผ้าเช็ดเท้าเลย นี่ก็มะม่วงหาวมะนาวโหฮี หมอนตัดมอนไม่ได้เขาตัดที่แอดนักขบดมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นสองตายายนี่เขาขยันมากๆเลยนะ จริงๆ ขยันสุดๆเวลาเราเหนื่อยๆ เราต้องไปดู คนที่เขาขยันทำมาหากินน่ะ มันช่วยเติมพลังให้เรา จริงๆนะ มันจะพอเราไปดูแล้วเราเห็นโหแบบเขาขยันมากเลย มันทำให้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เติมพลังให้เรา ลุกขึ้นมาสู้ต่อ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย นี่ไปอุดหนุนน้องหนวดกับน้องปอนะ สองตายายอ่ะเนี่ยพวกหมอนนอกหมอนแปลกๆเนี่ย น้องปอน้องหนวดเนี่ยรับรองได้เลย ถ้าเกิดต้นไม้ส่งไปแล้วเสียเขาส่งซ่อมให้อีกต่างหาก น่ารักจะตาย หาคนขายแบบเนี้ย ยาก คือรับผิดชอบอ่ะจริงๆ บางทีลูกค้าทำตายเองเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ ลูกค้าเขาแบบทำตายเองอ่ะ น้องหนวดเขาก็ยังเอาส่งไปให้ วินี่ จะได้กินแล้วโอ้ยเดี๋ยวต้องเอาไปลงอีกช่องหนึ่งเนี่ยมะเฟืองหวานอันนี้มะเฟืองหวานนะตอนนั้นตอนกิ่งไว้แล้วมันไม่สำเร็จไงเดี๋ยวจะลองตอนใหม่นะ เดี๋ยวจะลองตอนมะเฟืองหวานใหม่อีกรอบ เคยตอนแล้วมันไม่สำเร็จ เป็นตะดกนะมองเนี้ยส่วนมากจะได้พวก น้ำหมักจาก ผลไม้ เอ้ยไม่ใช่น้ำหมักจากเศษอาหารนะที่เราทำไว้อุ้ยเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวให้ดู ด้านนี้มีทั้งหมดกี่ถังเนี่ย ในบ้านมีนี่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ2 ถังเละๆเทะๆอันนี้มันถังที่อยู่ใกล้ครัวไง เลอะๆเทอะๆหน่อย มีเศษอาหารอะไรก็ใส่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  น้ำหมักพวกเนี้ย ใส่พวกเศษ ทุกอย่างที่มนุษย์กินได้อะใช่ไหม ยิ่ง ทุกอย่างที่กินได้อะเอามาใส่ให้หมดเนี่ย พวกเนี้ยเนี่ยได้ที่ กี่ถังเนี่ย6 ถังอ่ะด้านเนี้ย ต้นไม้มันจะเขียวสดเพราะได้ธาตุอาหาร แทบจะครบเลยมั้ง เพราะว่า มนุษย์กินอะไรเข้าไปมันก็เอามาเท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 ใช่ป่ะของกินนะ ใครมีเปลือกหอยกุ้งปูปลาเนี่ยเอามาใส่เลยนะ โอ้โห ความที่ต้นไม้มันได้แคลเซียมไงมันจะเขียว จริงๆเขียวมากๆเลยอ่ะ เขียวสดดีจริงๆเลย ยกเว้น ต้นไม้ที่รากเลิกเขาเริ่มจะอ่อนแอ อย่างเช่นต้นนี้ ไม่รู้จะรอดไหม บำรุงแล้วก็ไม่ค่อยดีนะ คือเขาไม่แตกใหม่อ่ะมะนาวแป้นดกพิเศษนะส่วนนี้ ตอนนี้ รอให้เขาได้ที่ คือพืชผักต่างๆเนี่ยถึงเวลาเขาจะติดดอกออกผล แต่ถ้าจะเร่งเขาก็ได้ไง ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่รีบเราก็ ให้ ปุ๋ยให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอ พอเขาสะสมอาหารไปเรื่อยๆเขาก็จะออกมาให้เรากิน สดชื่น น้ำเฉาเหวยนี่ต้องปลูกนะ เนี่ยตัดไปเยอะแล้วพอตัดเขาก็จะแตกใหม่พวกน้ำเฉาเหวยเนี่ย เอาไปใส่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 ทำน้ำหมักไล่แมลง กินดีมีประโยชน์ กินวันละยอด คือ เขาลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมากเลยนะ กินวันละยอดพออย่าไปกินเยอะ มีมะนาวอะไรไม่รู้ ยังนึกไม่ออก <laughs> บูดบูดบูดเอาบูดมาผึ่งไว้ <laughs> ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อพวกเรา น้ำหมักเปลือกทุเรียนนะจ๊ะเห็นไหมน้ำหมักเปลือกทุเรียนใช้ดีมากเลยนะเนี่ยโพแทสเซียมเยอะเลย เนี่ยโพแทสเซียมเพียบเลยนะจะบอกให้ ใครที่จะสับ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 ละเอียดยิ่งดีมันจะย่อยง่ายแต่เราไม่มีเวลาสับเลยใส่ไปทั้งนี้แหละ ทั้งเปลือก ช่วงนี้หน้าทุเรียนแล้วนะเพราะฉะนั้นเก็บทุเรียนกันไว้นะจ๊ะ น้ำหมักปุ๋ยคอก นะละลายเป็นน้ำแล้ว เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเราสามารถเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปก็ได้นะ เนี่ยเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป มันจะกลายเป็นสีแดง แต่บางทีมันก็กลายเป็นสีเขียวเอาแน่เอานอนไม่ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เอายอ เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งแล้ว นี่วันนั้นที่ป๊าป๊าเราช่วยตัดเห็นป่ะ กุดเลยทีนี้ก็รอเลย เนี่ยเอานู่นเอานี่มาหมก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 ไว้ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้ว อันนี้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาสาดราดจะยิ่งย่อยเร็วนะคือมีน้ำหมักอะไรก็แล้วแต่เอามาใส่อ่ะมันจะย่อยเร็วมาก เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอะไร เห็นได้ไหมเนี่ย อันนี้เป็นของน้องบีนะ หอมแย้ช่องแม่บีปลูกผักอ่ะเราเอามา หักกิ่งมาแล้วก็มาสะบัดสะบัด หมกไว้ในนี้ งอกมาเต็มเลยเห็นไหม เฮ้ยอ้าวไอ้นี่อะไรข่าหรือไงหรือกระชายน่าจะเป็นกระชายนะ นี่มันต้นอะไรวะ ใบเหมือนกัญชา <laughs> ไม่ใช่ นึกไม่ออกต้นอะไร หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยเนี่ยเราว่าเราจะเอา หม่อนออกก็เนี่ย เดี๋ยวปลูกอย่างอื่นเพราะเรามีหม่อนเยอะแล้ว มีหม่อนเชียงใหม่พี่หนุ่ยเยอะมากเลยมันตัดกิ่งปักชำติดง่ายไงหม่อนน่ะ อันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า อันเนี้ย เม็ดของ มะเฟือง แต่ทีนี้เรายังจำไม่ได้ว่าเป็นเม็ด มะเฟืองหวานหรือเปรี้ยวแค่นั้นเอง รอลุ้น ปล่อยให้โตตรงนี้เลยเนี่ย เช้าๆอากาศดีดี ฮะ ขยันทำช่องกันไปพวกเราทำไปเรื่อยๆจริงๆทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ทำไปนานๆเราก็อาจจะได้ค่านงค่าเน็ตคืนบ้าง ถ้าขยันทำจริงๆมันก็ได้อยู่แล้วเงินน่ะ จริงถ้าเราไม่ได้โปรโมทช่องมันก็จะยากหน่อยนะ ถ้าเราไม่เสียเงินโปรโมทช่องมันก็จะยากหน่อย แต่ถามว่า ผ่านไหมมันก็ผ่านทุกคนนะถ้าขยัน ขยันยังไงขยันลงคลิปขยัน ไปทักทายเพื่อนๆกลับไปที่ช่องเพื่อนๆ เราก็จะได้เพื่อนใหม่ๆกลับมาแค่นั้นเอง แต่มันก็เป็นซับส่งกำลังใจ หรือ เราเรียกว่าซับแลกซับ เพราะฉะนั้น ซับของเราเนี่ย มันก็จะ18,000แล้ว แต่ส่วนมากมันก็จะเป็นซับที่ ส่งกำลังใจกัน ซับแลกซับ เวลาลงคลิปไปนะ 17,000 นะถ้ามันเป็นผู้ติดตามที่แท้จริงอะลงไป 17,000 มันก็จะได้เป็นหมื่นแล้วใช่ไหมคลิป แต่มันไม่ใช่ไง แต่ผ่านมา 3-4 วันแล้วก็ยังอยู่ไม่กี่ร้อย <laughs> มันอยู่แค่นั้น ใช่ป่ะ เราถึงได้บอกว่าผู้ติดตามที่แท้จริงของเราอาจจะมีเพียง200คนเท่านั้น <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงแบบมายาโซเชียลอะจริงๆเห็นบางคนบอกว่าโอ๊ยนั่นไงช่องนั้นคนเขาทำนี่ไงบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาธรรมดาเขายังดังได้เลย ถ้าเขาไม่เป็นคนไม่มีชื่อเสียงนะไม่ใช่ดารานะ ไม่ใช่ พวกเซเลบอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องใช้อัดเงินโฆษณา จริงๆทุกช่องอยากดังอยากปังเร็วก็ต้องอัดเงินโฆษณาให้ Google ไม่เห็นเหรอทั้งเพจ Facebook Google มันต้องการอัดให้เราอัดเงินโฆษณาทั้งนั้นแหละ ใช่ป่ะถ้าเราไม่อัดเราก็ไปอย่างช้าๆโตอย่างช้าๆเนี่ยอย่างช่องปลูกผักเนี่ยโตนะโตอย่างช้าๆแต่โตอย่างมั่นคง แต่ส่วนช่องไลฟ์สไตล์ของเราเห็นป่ะเรายกตัวอย่างช่องเรา ไม่มีใครมาติดตามเราหรอกเพราะเราเป็นคนธรรมดาใช่ป่ะเนี่ยกี่ปีมาแล้วเนี่ย2 ปีแล้วยังไม่ถึง 2,000 <laughs> ยิ่งเราอยู่นิ่งๆแล้วเราไม่ไปตามใครยิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ ชีวิตแบบที่แบบว่าใครมันจะมาสนใจเราอะฮะนอกจากเพื่อนฝูงที่อยู่ไกลๆ หรือเรียน ด้วยกันมานะก็จะคอยดูนะเพราะเป็นช่องต้อมไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นช่องที่เราก็อัดคลิปแม่ทำกับข้าวเราออกไปตลาด อัดอาเฮียเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบช่องเจาะกลุ่มนะอย่างช่องปลูกผักของเราเป็นช่องเจาะกลุ่มไง กลุ่มปลูกผักเท่านั้นที่เขาจะมากดติดตามเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะไปอย่างช้าๆช้าๆอย่างเงี้ย แต่มั่นคง เสียงป้าป๊าถามว่าบ่นอะไร อัดคลิปเจ้ ไอ้ป้าป๊าเราซื้อถุงมือมาให้เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปถุงมือมาโชว์ก่อนแค่นี้นะ แน่แน่นะ ป้าป๊าเราน่ารักว่ะ ฮะ ขอให้ซื้อถุงมือมาให้เราเพราะเราจะทำสวนเราไม่ค่อยถนัดได้ไหมแต่เราจะพยายามใส่ถุงมือแล้ว ป้าป๊าไปซื้อมาให้เราเรียบร้อย อ้าวเป็นตาหัก ถุงมือโอเคด้วยนะดีด้วยนะเนี่ย เห็นว่าผ้าดีด้วย อ๋อน่ารักไหมป๊าป๊าเราอ่ะ เห็นไหม สุดยอด ต้องไปจุ๊บหัวเบ่งป๊าป๊าหน่อย <laughs> เฮ้ยป๊าป๊าบอกมา เห็นป่ะเราได้มาละ <laughs> ไปละไปละขอให้ทุกคนขยันทำช่อง YouTube แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฝากช่องเกษตรของเพื่อนๆเราพี่ๆน้องๆที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย ใครที่รักการปลูกเข้าไปกดติดตามได้ทุกช่องเลยนะเพราะมีความรู้ให้ความรู้อ่ะทุกช่องเลย จะไปใส่ถุงมือทำงานแล้วทำเกษตรแล้วทำสวนแล้ว <laughs> ไปแค่นี้นะ